สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวัฒนาคำวังรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง ซึ่งโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่งเปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้น อนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยสิบเก้า คนค่ะ
แนวทางการบริหารและการจัดการสถานศึกษาระดับปฐมวัย ที่โรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง เป็นอย่างไรคะ
ค่ะ การบริหารจัดการของโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่งนะคะ ใช้ระบบการบริหารแบบ เดมมิ่งค่ะ คือระบบของ พี ดี ซี เอ นะคะ ส่วนการจัดเรียนการสอนระดับปฐมวัยของเรา เราได้แนวคิดการสอนเป็นระบบของมอนเตสซอรี่นะคะ ซึ่งโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่งนี้คือเป็นนำร่องของระดับภาคเหนือทั้งหมดค่ะ เกี่ยวกับการเรียนการสอนระดับมอนเตสซอรี่นะคะ แนวคิดในการสอนระดับมอนเตสซอรี่ของเรานะคะ เป็นการจัดการเรียนการสอนโดยคำนึงถึงเด็กเป็นศูนย์กลาง โดยคำนึงถึงเด็กเป็นสำคัญค่ะ เด็กจะเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงตามความสนใจ แล้วก็ตามความต้องการความมุ่งมั่นของเด็กค่ะ เป็นรายบุคคล แล้วก็ คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลด้วยนะคะ เด็กจะได้วิเคราะห์ พัฒนาตนเองตามวิถีวิธีการที่ดีที่สุด ที่เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ โดยเด็กมีอิสระในการเลือกสื่อในการเรียนรู้นะคะ เด็กจะซึมซับ สภาวะแวดล้อมของตัวเองอย่างมีสมาธิและก็มีวินัยในตนเองค่ะ เป็นการพัฒนาทุกๆด้านของเด็กนะคะ ค่ะ ส่วนกิจกรรมประจำวันของเด็กนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมพื้นฐาน ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นการตักถั่ว การเทน้ำ การติดกระดุม เสื้อของตัวเอง แล้วก็การม้วนเสื่อ การล้างมือ การยกเก้าอี้ หรือว่าการรับประทานอาหารเป็นต้นนะคะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นี่คือจะเป็นการพัฒนาความสมดุล ทักษะกระบวนการทำงาน เป็นการพึ่งพาตนเอง แล้วก็เป็นการสร้างสมาธิให้กับเด็กนะคะ เป็นการเชื่อมโยงความเคลื่อนไหว เด็กได้เรียนรู้ในการทำงานผ่านกิจกรรมต่างๆ โดยการปฏิบัติซ้ำๆตามความสนใจและก็ความพร้อมของเด็กค่ะ ซึ่งเด็กแต่ละคนนี้คือสามารถเลือกสื่อเอง พัฒนาการของเด็กคือก็เป็นไปตามวัย เป็นไปตามความพร้อมของแต่ละบุคคลนะคะ จะส่งผลให้เด็กนี่คือมีทักษะในการทำงานมากขึ้น สามารถนำความรู้ที่ได้รับในในชีวิตประจำวันเนี่ยนำไปใช้ใน บ้าน นำไปใช้ในสมาชิกในครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ดิฉันคุณครูเบญญาภาคุณชาธนวัง เป็นคุณครูโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่งนะคะ เป็นหัวหน้าสายชั้นปฐมวัย และเป็นหัวหน้าฝ่ายงบประมาณ นักวิชาการบัญชี แล้วก็ดูแลเรื่องงานวิชาการของปฐมวัยค่ะ
โรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง มีแนวทางการบริหารและการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยอย่างไรคะ
ค่ะ สำหรับแนวทางของการบริหารและการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยของโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่งนะคะ มีการจัดการชั้นเรียนก่อนนะคะ ที่เหมาะสมกับการเรียนการสอนของเด็ก โดยเราใช้นวัตกรรมนะคะ มอนเตสซอรี่มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นห้องเรียนจึงเป็นการจัดสื่อการเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรี่ตามหมวดหมู่นะคะ โดยทั้งหมดมีสี่ สี่หมวดนะคะ แล้วก็มีการจัดชั้นเรียนโดยที่มีครูหนึ่งคนต่อหนึ่งห้องเรียนและนักเรียนไม่เกินสามสิบคนนะคะ แล้วก็จัดครูพี่เลี้ยงลงแต่ละชั้นเรียนนะคะ แล้วก็มีการจัดสรรงบประมาณตามที่กระทรวงศึกษาธิการจัดสรรลงมา ทั้งค่าการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนหรือเขาเรียกว่าค่ารายหัวนะคะ ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แล้วก็ค่าหนังสือ โดยที่เราใช้เป็นแบบฝึกนะคะ ประสบการณ์นะคะ เพื่อให้เด็กเตรียมความพร้อมขึ้นชั้นป หนึ่งนะคะ ในระดับชั้นอนุบาลสามนะคะ ค่ะ
แล้วหลักการจัดการของโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่งเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับหลักการจัดการบริหารต่างๆนะคะ เราจะยึดตักหลักความถูกต้องนะคะ ความเหมาะสมตามบริบทของชุมชนท้องถิ่น โรงเรียน และศักยภาพของผู้เรียนนะคะ โดยใช้หลักคุณธรรม จริยธรรม ดูแลซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะ จะเป็นวิธีการจัดการของโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่งค่ะ
ค่ะ สำหรับวิธีการจัดการนะคะ อันดับแรกนะคะ ครูทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรสถานศึกษา ระดับปฐมวัย และรู้วิธีการจัดการเรียนรู้ ที่เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กในแต่ละชั้นวัย เป็นอย่างดี และมีการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ ประสบการณ์สำคัญตามหลักสูตรแกนกลาง โดยเราใช้กิจกรรมผ่านกิจกรรมมอนเตสซอรี่ ซึ่งเราใช้เป็นนวัตกรรมหลักในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนอนุบาลนางแลค่ะ
และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคุณครูเบญญาภา ที่ให้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารและการจัดการระดับชั้นปฐมวัยของโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่งค่ะ